เรื่องเล่าดังต่อไปนี้เรียบเรียงมาจาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ณัฐภูเบศร์ เมธีรัตน์วรากร เล่าความฝันถึงพระอุปคุต ที่จะเล่าต่อไปนี้ถือว่าเป็นความฝันเพราะคนสมัยนี้ไม่ชอบให้เล่าความจริง ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมานั่งเถียงว่าจริงหรือไม่จริง เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นความฝันแล้ว คนที่มาถกเถียงกันว่าจริงหรือไม่นั้น ก็ถือว่าเต็มไปด้วยความเขลา จากนี้ไปก็ขอให้ฟังความฝันของคนแก่คนหนึ่งดังนี้ เมื่อวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันมาฆบูชา และไปตรงกับวันเป็งปุด เป็นเทศกาลของทางเหนือ ผมก็ฝันไปว่าได้พาคณะเราไปตักบาตรพระอุปคุต เวลาเที่ยงคืนที่บ้านพี่กัมปนาท พวกเราตั้งใจกันมาก ก็ปรากฏว่าทำกรรมฐานรอตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เพื่อให้คร่อมเวลาเที่ยงคืน ดีกว่ามานั่งสวดมนต์ เพราะกรรมฐานทำให้มีสมาธิสื่อสารกันได้ดีกว่า พอถึงเวลาเที่ยงคืน ฝันว่าพระอุปคุตท่านมาปรากฏเบื้องหน้าโต๊ะอาหารที่คณะเตรียมจัดไว้อย่างอลังการ พร้อมผู้ชายสองคนในชุดขาว หน้าตาเคร่งขรึม ไม่พูดไม่จา สะพายย่ามของพระคุณเจ้า ก็เรียกว่ามาเป็นเด็กวัดให้ท่านเดินถือย่าม ตามท่านบิณฑบาต แต่ว่าฝันคราวก่อนแปลกนิดนึง มีผู้ชายชุดขาวมาเพียงคนเดียว แต่ครั้งนี้มาสองคน เข้าใจว่าเป็นพญานาคดำแสนหรือเปล่า ที่เขาดูแลวัดแดงประชาราษฎร์ ก็อย่าไปสนใจเลย พอพระคุณเจ้าได้รับบิณฑบาตแล้ว ท่านก็หันมาบอกสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจมาก ยอมรับว่าฟังแล้วถึงกับเลือดสูบฉีดอย่างแรง นั่นคือท่านกล่าวว่าเราจะเข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวันเจ็ดคืน นับจากเวลาหลังบิณฑบาต เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ พวกเรารู้ใช่ไหม ท่านมาบอกแบบนี้หมายถึงอะไร คราวนี้ท่านบอกอาจารย์นนท์คนเดียว คนอื่นไม่สามารถสื่อได้ เอาละทุกคนยังไม่รู้เรื่องนี้ แต่กลับมาแล้วอาจารย์นนท์ก็บอกผมว่า ท่านบอกแบบนี้นะหนิง ผมฟังแล้วก็ตกใจมากๆ หูผึ่งเลย เพราะท่านกำลังจะสื่อว่าเราจะมารับบิณฑบาตอีกครั้งในอีกเจ็ดวันล่วงไป จากนี้ผู้ใดก็ตามที่ตักบาตรกับพระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ ผู้นั้นจะรวยเป็นเศรษฐีในวันรุ่งขึ้นเลยทันที ฟังแล้วก็นึกถึงว่าท่านมาโปรดนี้ก็เพราะกำลังใจของพวกเราทุกคนมิใช่ของผมและอานนท์เท่านั้น ดังนั้นเราจึงควรบอกต่อไปยังสมาชิกทุกคน มิควรหวงแหนลาภใหญ่ในครั้งนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น จึงได้ประกาศให้ทุกคนเตรียมตัวอีกเจ็ดวันจากนี้ เราจะจัดโต๊ะภัตตาหารรอถวายท่านครั้งสำคัญ เมื่อเวลาล่วงครบเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้ว เราก็เตรียมตัวรอรับท่าน ก็ลุ้นว่าท่านจะมาไหม เพราะเราต่างก็ไม่มีใครมีประสบการณ์เรื่องนี้เลย ตั้งใจรอใจเต้นมาก ก็ปรากฏเวลาเที่ยงคืนโดยประมาณ ท่านก็มาปรากฏอีกครั้งในสภาพที่ท่านไม่ได้ดูผอม ไม่ได้ดูหิวโหยเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าออกแขกๆหน่อย ผิวเข้ม ดูคล้ายชายหนุ่มอายุสามสิบต้นๆเท่านั้น ท่านมาคราวนี้ท่านรับของทุกอย่างครบถ้วน และหันมาบอกว่าฝากบอกทุกคนอย่าคาดหวังเรื่องลาภ สิ่งที่เป็นคุณงามความดีย่อมส่งผลดีแน่นอน สมาชิกในกลุ่มของคุณจะไปได้ท่ามกลางความวุ่นวาย ความยากจน และขอให้สมาชิกทุกคน จงตั้งใจปฏิบัติชีวิตจะดำเนินไปได้คล่องตัวตลอด และเวลาปฏิบัติบูชาใดๆ ให้รำลึกถึงเรา เราจะแผ่กระแสให้ทุกคนได้กรรมฐานละเอียดขึ้น พอกล่าวเท่านี้ท่านก็ไป คราวนี้ลืมบอกว่าก่อนท่านกลับท่านก็พูดเตือนไว้เหมือนครูใหญ่เตือนในพิธีไหว้ครูปลายปีหกสี่เลย คือท่านให้ระวังเรื่องน้ำเยอะ แต่ไม่ได้ท่วมเหมือนปีห้าสี่ แต่คงจะคล้ายๆปีหกสาม น้ำจะท่วมรอบๆกรุงเทพ แล้วก็ลืมเล่าอีกเรื่อง อย่างว่ามันเป็นความฝันนะนะ ก็มีจำได้บ้าง ลืมบ้าง คืนนั้นผมก็ขอท่านว่า พระคุณเจ้าโปรดเมตตาทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ได้ไหมครับ ที่จริงนะ ไม่ได้ขอท่านตอนที่ยืนอยู่กลางบ้านพี่กัมปนาทนะ แต่ว่าอธิษฐานไว้ก่อนท่านมา แต่ก็ทราบว่าท่านรู้คำอธิษฐานเราหมดนะ ว่าแล้วพอท่านมาท่านก็บริกรรมบางอย่าง ทำน้ำพระพุทธมนต์ให้แล้วกล่าวว่า น้ำพระพุทธมนต์นี้ใช้ป้องกันรักษาโรคระบาดที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ว่าแล้วท่านก็กลับไปพร้อมกับพญานาคทั้งสองท่านที่มายืนอยู่ด้านหลัง พญานาคนี้ความจริงไม่ใช่ลูกศิษย์ ไม่รู้นะ ลูกศิษย์ถอนสมาธิก็บอกว่า ตอนที่นั่งเข้าสมาธิอยู่นั้น ปรากฏเหมือนมีงูตัวใหญ่เลื้อยมาโดนขา เข้ามากลางบ้าน รู้สึกได้เลยว่าเป็นงูใหญ่ ก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ควบคุมจิตไว้ ต่อมาผมก็คิดว่าการที่จะให้พวกเราไม่ลืมสิ่งที่พระคุณเจ้าได้เมตตาให้ไว้ ก็มาคิดทำสื่อการเข้าสมาธิ จึงได้ไปทำเหรียญเหวี่ยงเนื้อทองทิพย์กับเนื้อรมดำมาสองแบบ ด้านหน้าเป็นรูปพระอุปคุตกำลังเข้านิโรธสมาบัติ ด้านหลังเขียนว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติระลึกถึงเรา ก็ทำขึ้นไว้ ไม่ใช่เป็นอนุสรณ์เท่านั้นนะ ลองมาฟังต่อครับ คราวนี้เวลาล่วงไปหลายเดือน มาถึงวาระที่ต้องไปงานบุญ ที่ที่พักสงฆ์วัดป่าเอกาวนาราม จังหวัดพิษณุโลก เพื่อจะไปถวายพระแม่ธรณี ก็ได้นำเหรียญรุ่นนี้ติดไปเข้าพิธีด้วย ผมก็บอกอาจารย์นนท์ว่า ประเดี๋ยวเวลาทำพิธี ผมจะอัญเชิญพระอุปคุตท่านมา ให้อาจารย์นนท์เข้าฌานแล้วดูให้หน่อย พิธีก็ดำเนินไป ผมก็อธิษฐานจิตรอไว้แล้ว พอเสร็จจากงานผมก็ถามอาจารย์นนท์ว่า ท่านมาไหม คำตอบคือ ท่านมาเป่าเหรียญให้เสร็จเรียบร้อยตามที่ขอพระเมตตาไป เป็นรุ่นที่ใช้ทำกรรมฐานโดยเฉพาะ และใช้อำนาจแห่งนิโรธสมาบัติ ดังนั้น เหรียญรุ่นนี้จึงมีความสำคัญมากสำหรับผู้ปฏิบัติทุกท่าน เหรียญต้นทุนสูงหน่อยแต่ก็พยายามทำให้ราคาย่อมเยา เนื่องด้วยผมทำจำนวนน้อย ทั้งค่าบล็อกค่าวัตถุดิบจิปาถะ บอกเลยว่าต้นทุนสูง ยิ่งเป็นเหรียญแบบเหวี่ยงทำทีละเหรียญก็ยิ่งแพงกว่า เหรียญปั๊มที่ทำได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ผมตั้งใจทำให้ของดีๆ ให้เก็บรักษาไว้ส่งต่อถึงลูกหลาน แต่ว่านี่มันเป็นความฝันนะ ความจริงก็ส่วนของความจริง ก็คือเหรียญนี้มีจริง ทำให้แล้ว ให้พวกเราบูชาเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท ไม่มีเงินก็ทำตามกำลัง หรือคนไหนยากจนก็แจ้งมาเลย จะให้ฟรีเลย ถัวๆกันไป คนที่ช่วยผมเขามีอยู่ เศรษฐีหลายคนเขาก็อยากช่วย ผมก็ไม่มีขาดทุนหรอก อย่าเกรงใจเกินไป ครั้นไม่กำหนดราคา พวกเราก็ถามกันทั้งวันว่าเท่าไหร่ดี เป็นอันไม่ต้องทำงานทำการอะไรตอบคำถามเดียวเป็นร้อยๆครั้ง ก็เอาตามนี้ก็แล้วกัน เหรียญมีความสวยงามมาก และไม่ต้องการให้ใครเห็นรูปแบบที่ทำ เพราะว่าถือเป็นของส่วนตัวเฉพาะกลุ่มเราเท่านั้น ผมจึงเบลอภาพไว้ ในภาพมีพญานาคด้วยครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่ออาจารย์หนิงณัฐภูเบศร์เมธีรัตน์วรากร ในคลิปจะมีเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ไว้ สามารถติดต่ออาจารย์ได้โดยตรงค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ